พี่สาย UD นะคะ ดูนี่เลยค่ะ วันนี้หนูมีหัวลาก UD มานำเสนอนะคะ เป็นหัวลาก UD 378 แรงม้าปี 58 ค่ะ แต่ยังมีออปชันที่จัดเต็มอยู่นะคะ ไปชมกันเลย นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ขานี่ไฟของเขานะคะมีไฟตัดหมอกด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า แรงบิดสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 1,734 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ และระบบยกหัวเก๋งนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะพี่เพื่อความสะดวกสบายเลยนะมาดูส่วนอื่นกันต่อค่ะ นี่นะคะเป็นส่วนของ ล้อนะคะ นี่ก็จะยางเขานะคะเต็มทุกเส้นแน่นอนค่ะ ยังสวยๆอยู่เลยค่ะพี่ขาน็อตของเขานะคะ มีทั้งหมด 10 น็อตค่ะ แน่นๆทุกตัวเลยจ้านี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล overhead camshaft common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ นี่เลยอุ๊ยท่อใหญ่มากเลยค่ะพี่ และเป็นมาตรฐานไอเสียยูโร 3 ด้วยนะคะ คันนี้นะคะขับเคลื่อนด้วย 2 เพลาค่ะพี่ และมีระบบ ABS นะคะ ป้องกันล้อล็อกนะจ๊ะพี่ นี่ก็จะเป็นตัวถังน้ำมันของเขานะคะ ถังน้ำมันของเขานะคะ เป็นอลูมิเนียมทั้งถังเลยค่ะ และบรรจุได้ถึง 405 ลิตรเลยกันทีเดียวค่ะพี่ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เสียบกุญแจไขนะคะ ล็อกแน่นมาก นี่เลย ไปดูข้างในดีกว่าค่ะ ว่าจะแจ่มขนาดไหน นี่จะเป็นภายในของเขานะประมาณนี้เลยเนาะพี่คันนี้นะคะ มีทั้งหมด 12 เกียร์จ้า มาดูส่วนตัวพวงมาลัยกันค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นตัวส่วนของพวงมาลัยเรานะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ไมล์นะคะอยู่ที่ 450,000ค่ะ ถ้าเทียบกับปีนะคะ ก็ถือว่ากลางๆนะคะ ไม่มากนะ คลัตช์ของเขานะคะ เป็นคลัตช์แห้งแผ่นเดียวค่ะ ควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกนะคะ ส่วนเบรกของเขานะคะ เป็นเบรกลมดันล้วนค่ะ แล้วจะเป็นประมาณนี้ไปดูราคากันดีกว่าค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ หนูเปิดอยู่ที่ 1,060,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะ โทรที่เบอร์นี้เลย แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ถ้าพี่มาซื้อกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานเลยค่ะรถบรรทุกมือสองต้อง KUM เท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันค่ะ